พรีเมียมเลยขอบหน้าปัดเซรามิกมาพร้อม GPS Dual Band 6 เครือข่ายเลย
เป็นสายแฟชั่นดูเหมือนนาฬิกาคลาสสิกเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MI MORE วันนี้มาเจอกับสมาร์ทวอทช์ที่สวยหรู แต่แข็งแรงเทียบเท่าระดับ military grade เลย
ก็จะเป็นรุ่น Kieslect Actor Super Black Edition นั่นเอง
ขึ้นชื่อว่า Actor นี่ระดับนักแสดงสวยหรูเลยตัวนี้เมื่อกี้ใครสังเกต เอ๊ะ เปลี่ยนสายมาอย่างนี้ก็สวยอะสิ เราไม่ได้หาซื้อเองนะ มาพร้อมแพ็กเกจตัวนาฬิกาเลย ก็จะเป็นสาย stainless steel strap ไม่ใช่แค่สวยหรูแต่โคตรทนทานตัวนี้
แค่เปลี่ยนสายก็เปลี่ยนลุคจากสมาร์ทวอทช์สปอร์ตดิจิตอลมาเป็นสายแฟชั่นดูเหมือนนาฬิกาคลาสสิกเลย หรือใครอยากจะหาสายทั่วไปมาเปลี่ยนก็ได้หมดเลยนะ ขนาด 22มิลลิเมตรแต่ตัว stainless steel ที่เขาแถมมาให้นี่คือไปได้หมดทุกลุคเลยนะ แค่ใส่เชิ้ตก็เข้าเลยดูเป็นทางการไปอีก
ก่อนจะไปดูตัวสายเดี๋ยวขอกลับมาที่ตัวเรือนก่อน เขาดูเหมือนนาฬิกาหรูแบบคลาสสิกอะแต่ให้ความสมาร์ทวอทช์ฟังก์ชันต่างๆ การออกกำลังกาย tracking ด้านสุขภาพมาเนี่ยเต็มที่เลย แต่นอกเหนือจากฟังก์ชันชอบสุดก็ตัวเรือนนี่แหละ สวยหรูมาก ก็ดีไซน์สปอร์ตวัสดุในการผลิตเนี่ยพรีเมียมเลยขอบหน้าปัดเซรามิกแข็งแรงทนทานต่อรอยขีดข่วน ด้านขวาตัวปุ่มเนี่ยเขาก็สามารถใช้เป็นฟังก์ชันได้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่กดเข้าหน้าเมนูต่างๆ แต่ก็เลื่อนเป็นแบบดิจิตอลเลย จะเปลี่ยนโหมดเลื่อนดูค่าต่างๆ อะไรก็ง่ายมาก ในส่วนของด้านล่างตรงนี้เซตได้นะ แต่เราเนี่ยเอาไว้เป็น sport mode แล้วโหมดกีฬาเนี่ยก็อย่างเยอะกว่า 150 แบบจัดหมวดหมู่มาให้เรียบร้อย
ส่วนอีกฟังก์ชันของด้านบนเนี่ยก็เพื่อกดเปิดปิดหรือว่ากด 2 ครั้งเพื่อดูกิจวัตรประจำวันได้เลย
ปกติแล้วยกแขนขึ้นหน้าจอก็เปิดอัตโนมัติ แล้วอยากจะให้เขาปิดก็ cover แบบนี้ได้เลย หรือว่ายกแขนลงเนี่ยก็auto dim หน้าจอให้แล้ว แล้วก็ด้านหลังแน่นอนก็จะมีตัว tracking ด้านสุขภาพต่างๆ ทำได้เหมือนสมาร์ทวอทช์สายสุขภาพหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะ tracking heart rate SpO2 การนอนหลับความเครียด จะฝึกหายใจหรือว่าจะ tracking ประจำเดือนคุณผู้หญิงก็ทำได้ แล้วใช้ทีแรกเฮ้ยเราเห็นรูปสแกน QR code เดี๋ยวมันมีกล้องด้วยเหรอ ไม่ใช่นะตัวนี้ก็จะเป็น one click measurement นั่นเอง คือกดไปทีเดียววัดให้ทุกค่าเลย ที่แจ้งไปเมื่อกี้เราก็สรุปมาให้ ไม่ต้องไปคอยวัดทีละค่า แล้วก็เห็นรูใหญ่ๆ 2 อันข้างตัวเครื่องกับรูเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นรูลำโพงกับไมค์นั่นเอง ก็แน่นอนตัวนี้สามารถคุยผ่านตัวเรือนได้เลย รองรับ Bluetooth Calling ไม่ต้องไปกดจากมือถือและบางทีไม่สะดวกควักมือถือเนาะก็นี่พูดคุยผ่านสมาร์ทวอทช์โคตรสะดวก หรืออย่างเราเนี่ยชอบใส่หูฟังทำงานใช่ไหมตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับหูฟังได้ด้วย รวมถึงมือถือในเวลาเดียวกันเลยตัดสลับง่ายมาก เดี๋ยวไปทดสอบให้ดูกันอีกทีนึงกลับมาที่ตัวเรือนกันก่อน คือโดยรวมแล้วดูสวยเท่หรูขนาดนี้ก็หน้าจอเป็นเซรามิก bezel เขาแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะ แล้วอย่างงานเราเนี่ยมันกระแทกชนบ้าง ขูดขีดอะไรนี่ประจำไม่ต้องทะนุถนอมเลยตัวนี้เอาอยู่หมดนะ ส่วนหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น AMOLED Plus Plus เลย LTPO 1.6 นิ้ว แล้วโคตรสว่างคมชัดเทียบกับสมาร์ทโฟน ก็สว่างแบบสู้กลางแจ้งสู้แดดได้แบบนี้เลย แล้วที่ว่าสายเนี่ยมากับเรือนเลยนี่เขาแถมแยกมาเป็นกล่องนะไม่ได้มาเป็นแบบใส่มาให้แล้ว ตัวที่ติดมากับเรือนเนี่ยก็จะเป็นสาย TPU ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันนะใส่สบายโค้งมนมาดีมากเข้ากับข้อมือเลย เห็นลุคอย่างนี้แต่ใส่ออกกำลังกายใส่เที่ยว ใส่ประชุม ใส่คุยงานกับลูกค้านี่ได้หมดทุกลุคนี่ก็เอาไปตีกอล์ฟมา
หรือสำหรับสายวิ่งสายออกกำลังกายอย่างอื่นตัวนี้ก็หนักแค่ 17.8 กรัมเท่านั้นเองถือว่าเบาเลยนะสำหรับลุคนี้
สาย TPU เนี่ยมันใส่ได้ทุกข้อมือใส่ได้ทุกข้อทุกขนาดอยู่แล้วใช่ไหมส่วนสาย stainless steel เนี่ยเขา fix ขนาดมาเลย มันไม่มีรูให้เสียบ แต่ก็สามารถปรับสายได้ง่ายมากๆ เขามีตัวปลดล็อกมาให้ ไม่ได้แค่หรูหราพรีเมียม แต่เห็นอย่างนี้ใส่สบายกันน้ำนี่เราก็ใส่นอนทุกคืนเลยนะ โอเคมาดูในส่วนของฟังก์ชันตัวเรือนกันบ้าง ใช้งานง่ายนะ ปัดซ้ายขวาไปเนี่ย สามารถเซตตั้งค่าเองได้หมดเลย จะให้โชว์อะไรก่อนหลัง หรือกดปุ่มดิจิตอลไปทีนึงเนี่ย จะให้เขาโชว์แอปต่างๆ ตรงนี้สามารถเลือกได้อีก ว่าจะเป็นแบบ list เป็นแบบ cloud หรือว่าจะเป็นแบบ waterfall แล้วก็ส่วนฟังก์ชันต่างๆ นอกจากด้านสุขภาพก็มาครบอยู่แล้ว ดูปฏิทินดูเวลาโลกใช้เป็นนาฬิกาจับเวลา timer เครื่องคิดเลขเข็มทิศใช้เป็นไฟฉาย แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ อีกเพียบ แล้วสำหรับสายวิ่งอยากจะดู tracking ต่างๆ ข้อมูลเชิงลึก ตัวนี้เขาก็มาพร้อม GPS Dual Band 6 เครือข่ายเลย จะดู map การวิ่งย้อนหลังในแอปนี่ทำได้หมด เขามาเป็นเส้นทางให้เลยนะ ข้อดีของ Smart Watch เลยแบบดิจิตอลเนี่ยก็แน่นอนมันสามารถเลือกหน้าปัดผ่านแอปได้ แล้วคือมีให้เลือกเยอะมากแล้วสวยๆ ทั้งนั้น หรือเราอยากจะใช้รูปในอัลบั้มก็ทำได้ ก็เลือกอัปโหลดมาได้เลย พูดถึงอัปโหลดตัวนี้มีพื้นที่ตัวเรือนมาให้ 20 เมกะไบต์เฮ้ยน้อยแค่นี้ โอ้โห แต่ว่าใส่เพลงได้โคตรเยอะ ที่เขาลิงก์กับหูฟังก็สามารถเปิดเพลงจากตัว Smart Watch ได้เลยนะ จะฟังจากตัวเรือนก็ยังไงอยู่ ฟังจากหูฟังนี่สบายเลยไม่ต้องกดจากมือถือด้วย ตัวเรือนเนี่ยเขาก็ใช้ได้เดือนกว่าเลยนะ แต่สำหรับเราเปิดทุกอย่าง always on display ตั้งค่าแจ้งเตือนสุด ให้ข้อความมันส่งมาทุกแอปก็ประมาณ 3 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่เหลือๆอยู่แล้ว การแจ้งเตือนก็มาหมดนะ
Okay.
จะอ่านภาษาไทยได้ก็ไม่มีปัญหา อีกฟังก์ชันที่ชอบมากๆสำหรับสาย smart home อย่างเราปัดซ้ายทีหนึ่งแล้วก็นี่เรียก Siri หรือว่า Voice Assistant มาใช้ได้ง่าย ๆ เลยแบบนี้ Siri ก็แจ้งมาตรงมือถือเรียบร้อย จะสั่งงาน smart home ก็ทำได้เลย
แล้วที่เห็นลื่นๆเลยใช้งานไม่มีกระตุกก็ตัวนี้เขาใช้ชิปเซ็ตเป็น BS Series 2007 ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการประมวลผลระดับเรือธงก็แบบเดียวกับที่ใช้ในสมาร์ทโฟนเรือธงอย่างหัวเว่ย Xiaomi Oppo Vivo แล้วก็ Samsung เลย แล้วมีทั้งรูไมค์รูลำโพง แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงตัวนี้รองรับการกันน้ำระดับ 5 ATM หรือว่าดำน้ำได้เลยนะ มีได้รับมาตรฐานระดับโลกอย่าง PADI ด้วยแน่นอน AMOLED มันสู้แสงสีสดอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ AMOLED Plus Plus ก็ LTPO เลยขนาด 1.6 นิ้ว มีการถนอมสายตา แล้วก็แสดงสีสันได้สดคมชัด ปกติจะใช้ใน Apple Watch หรือว่า Huawei Watch GT Series ตัวท็อปๆเท่านั้นนะ
โดยรวมแล้วชอบสุดก็รูปทรงเขานี่แหละ ตรง bezel นี่เขาดีไซน์มาสวยหรูมากๆ ยิ่งใช้คู่กับสาย stainless steel เนี่ยโหแยกไม่ออกเลยว่าเป็นสมาร์ทวอชแต่สำหรับใครที่อยากจะได้ทรงสมาร์ทวอชเลยก็จะมีรุ่นใหม่ของ Kieslect ก็จะเป็น KS3 Lux Edition ไม่ใช่ Actor หรือ Actress แล้วนะ ตัวนี้คุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้ หรือคุณผู้ชายก็ใส่ดี ฟังก์ชันอะไรต่างๆ โดยส่วนใหญ่ก็แทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลย คือรองรับ GPS รองรับ Bluetooth Calling จะเป็น Bluetooth 5.2 ทั้งคู่นะทำไมหายก็ไม่มีหลุดแน่นอน แต่ถ้าเกิดอยากจะได้หน้าจอใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ตัวนี้เลย 2.1 นิ้ว AMOLED Curve คมชัดเหมือนกัน เห็นตัวนี้ก็หน้าจอใหญ่ปกติแล้วใช่ไหมตัวนี้ 1.6 นิ้ว ก็เพราะว่าคนละรูปทรงหรือว่าคนละสไตล์กันเลย แต่ก็เนื่องจากจอใหญ่หรือว่าอาจจะใช้แบตเยอะนิดหน่อยก็อยู่ได้ประมาณ 1-2 อาทิตย์ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลย คือใช้ได้เกินอาทิตย์เราก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ตัวเรือนก็ลื่นไหลดีไม่มีปัญหาใช้งานมายังไม่มีค้างดับไปเลย หรือว่าหลุดกันด้วยราคาที่ไม่ได้แพงมากไม่เกิน 4-5 พันน่ะก็คือตัวนี้จะไม่ได้มีเซ็นเซอร์วัดแสงมาให้ แต่เวลาจะเข้ามา dim หรือเพิ่มแสงลดแสงอะไรอย่างนี้ก็ง่ายมากๆ แต่ใช้งานจริงเราก็ไม่ได้มากดหรอกจะปิดหน้าจอแค่นี้เลย หรือว่าเอาลงมันก็ dim ให้อัตโนมัติ หรือเวลาตอนนอนเราตั้งเป็น Don't Disturb Mode เอาไว้อัตโนมัติอยู่แล้วกี่โมงถึงกี่โมงอะไรประมาณนี้
แนะนำนี่เลยสายหนังก็เปลี่ยนได้ง่ายๆเหมือนกัน 22 มิลลิเมตรให้ลุคไม่เป็นสมาร์ทวอชจนเกินไป สวยแฟชั่นเลยแต่งตัวง่ายหน้าปัดก็เลือกจากในแอปได้สบายอยู่แล้ว โอเค และนี่ก็เป็น 2 รุ่นใหม่จาก Kieslect Actor Super Black Edition กับ Kieslect S3 Lux Edition
สายสปอร์ตสวยหรูแบบนักธุรกิจเลย หรือว่าทรงสมาร์ทวอทช์ฟังก์ชันจัดเต็ม รุ่นใหม่ใช้งานง่ายจอใหญ่สีสวยสด ก็คุ้มๆทั้งคู่เลยนะ ส่วนตัว Actor นี่ก็ชอบเป็นพิเศษ เห็นพรีเมียมมาพร้อมสายขนาดนี้ รวมแล้วเนี่ยราคาไม่เกิน 3,000 นะ คือคุ้มมากๆ โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย